เห็นทะเลแล้วอดนึกถึงพี่แหม่มไม่ได้นะพี่
อืม นึกถึงตอนที่แหม่มมันเมา แล้วก็กระโดดลงทะเลเนาะ
ตอนนั้นน่ะฉันตกใจแทบแย่นึกว่าพี่แหม่มจะตายซะแล้ว แล้วตอนที่พี่โดดไปช่วยพี่แหม่มอ่ะฉันคิดว่าพี่สองคนน่ะจะไม่รอดแล้วเนี่ย
พี่เองก็คิดว่าจะไม่รอดแล้วเหมือนกันน่ะ แต่พี่คิดอยู่อย่างเดียว ต้องหาแหม่มให้เจอ แหม่มนี่มันชอบเล่นอะไรพิเรนพิเรนจริงๆ
ไม่น่าเชื่อนะพี่แหวน ว่าวันนี้เราจะเหลือกันแค่สองคน แต่ก่อนไม่ว่าจะทะเลาะกันเรื่องอะไร เราก็กลับมาคืนดีกันได้ ฉันว่า พี่แหม่มคงไม่มีวันกลับมาแล้วพี่แหวน
ไม่แน่หรอก พี่ยังเชื่อในตัวแหม่ม พี่ยังเชื่อในความดี ความรักที่เรามีต่อกัน วันหนึ่ง แหม่มจะต้องกลับมา
ถ้าถึงวันนั้นจริงๆฉันคงมีความสุขมากนะพี่แหวน
พ่อเรียกหนูเหรอคะ
ใช่ เตรียมตัวไว้ให้พร้อมนะ วันนี้ฉันจะนัดนางแหวนกับลิลลี่ให้แกจัดการ แล้วแกต้องทำให้สำเร็จด้วย ถ้าหากว่าไม่สำเร็จแล้วฉันจะเป็นคนฆ่าแกเอง
ค่ะพ่อ พี่เสือครับ เราจะเริ่มต้นเรื่องคุณแหวนกับลิลลี่ยังไงดีครับ
แกจับตาดูลิลลี่ไว้ ดูว่าเธอติดต่อใครบ้าง และให้พวกเราเอาเครื่องดักฟัง ไปติดที่ร้านดอกไม้
พี่เสือ ถึงขั้นต้องติดเครื่องดักฟังเลยเหรอครับ
ไม่งั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเธอ เธอคือสายสมรหรือเปล่า
แต่ถ้าพวกเธอไม่ใช่สายสมรขึ้นมาจริงๆแล้ว เราดูเรื่องนี้เข้าเนี่ย เราไม่แยกกันทั้งคู่เหรอครับพี่
มันก็ต้องเสี่ยงนะ ทำยังไงได้ เรื่องงานสำคัญกว่า
พี่เสือ ถ้าเกิดคุณแหวนเป็นพวกสายสมรขึ้นมาจริงๆ พี่จะกล้ายิงเธอไหม
ฉัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเสือ
แหวน ลิลลี่
คุณสองคนเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมทำหน้าแบบนั้น
อืม ไม่มีอะไรครับ
นี่จอร์จฉันโทรหาทำไมคุณไม่เปิดเครื่องอ่ะ
คือแบตผมหมดนะครับ
แล้วเมื่อคืนฉันโทรหาก็ไม่รับสายอีก
นั่นสิคะ ฉันก็โทรหาคุณเหมือนกันนะทำไมคุณไม่ยอมโทรกลับเลย
ผมลืมโทรศัพท์ไว้ในรถนะครับ
เออ ใช่ครับ ผมก็ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถเหมือนกัน
งั้นก็แล้วไป
เออ ลิลลี่ ผมนึกว่าคุณจะกลับมาเย็นๆซะอีกครับ
ก็ฉันคิดถึงคุณนะสิ ก็เลยรีบกลับมาหาไงล่ะ อืม คิดถึงจังเลยอ่ะ นี่คุณ คุณเป็นอะไรอ่ะ ทำไมนิ่งๆอ่ะ นี่ฉันกลับมาเนี่ยคุณไม่ดีใจเหรอ
นั่นน่ะสิคะ คุณก็เหมือนกันน่ะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมดูหน้าเครียดๆอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ
เออ ขอตัวเดี๋ยวนะคะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะพ่อ
เออนี่จอร์จฉันซื้อกางเกงมาฝากคุณด้วยอ่ะเดี๋ยวลองไปใส่ดูสิ
ขอบคุณครับ
ค่ะได้ค่ะ
ใครโทรมาครับ
อ๋อ ญาตินะคะ
ญาติเหรอครับ
ค่ะ เป็นญาติทางพ่อนะคะ เอ่อพอดีเขาบอกว่ามีธุระสำคัญจะคุยด้วย ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
คุณสองคนมาก็ดีแล้วนะครับ ผมว่า พวกเราไปทานข้าวพร้อมกันเลยดีกว่า
เอ่อ คงต้องขอตัวนะคะ พอดีว่า เราสองคน มีธุระสำคัญนะคะ เอ่อถ้ายังไงไว้ตอนเย็นดีกว่านะคะ ไปนะคะคุณเสือ
ครับ
เย็นๆเจอกันนะจอร์จ
ไปนะคะ
พี่เสือ ผมว่าเราคง
ใช่ไม่ใช่ เราก็ต้องตามไปดู
พี่แหวน พ่อโทรมามีเรื่องอะไรอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่พ่อบอกว่ามีธุระสำคัญจะคุยด้วย
เรื่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ค่ะพ่อ
พ่อว่าไง
สองคนนั้นกำลังมา
และแล้ววันที่ฉันรอคอยก็มาถึง นางแหวน แกได้ชดใช้กรรมที่แกทำกับฉันไว้สักที